บ้านเดี่ยวแบรนด์แลนด์แอนด์เฮาส์ใกล้มอมหิดล เดินทางเข้าเมืองเพียง สิบ นาที ในราคา สี่ ล้านต้นๆ ไปชมกันเลยค่ะ
จริงๆในทำเลตรงนั้นถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเนี่ยได้บ้านแฝด
ค่ะ อ่าใช่
ซึ่งตรงเนี้ยได้บ้านเดี่ยว
ได้บ้านเดี่ยวที่รีโนเวทแล้วนะคะก็คือว่าลูกค้าก็คือถือกระเป๋ายกเข้ามาเข้าอยู่ได้เลย
ค่ะ ปรับปรุงใหม่ ใช
ใช่
ไม่ต้อง
่
ค่ะ
ทำอะไรเพิ่มเติมมาก หรือว่าถ้าทำก็อาจจะเป็น built-in นิดๆหน่อยๆตามสไตล์ที่ลูกค้าอยากได้นะคะ
ใช่ เป็นบ้านในโครงการ Land and House นะคะใครที่กำลังมองหาบ้านแบรนด์สภาพแวดล้อมดีราคาคุ้มเนี่ยรอดูได้เลย
อื ม
อันนี้ผ่อนต่อเดือนก็ไม่ไม่สูงค่ะเป็นบ้านเดี่ยวเนาะเรท
ก็ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผ่อนต่อเดือนเนี่ยเริ่มต้นจะอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อืม
อ่ารายได้หลังหักภาระแล้วก็ประมาณสัก สี่หมื่น เนาะตรงนี้ก็ยื่นกู้ได้เลยค่ะมี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นบ้านหลังแรกเนี่ยก็กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เนื้อที่ ห้าสิบสองจุดห้า ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ตารางเมตรค่ะ มีจำนวน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนของโรงจอดรถนะคะเราก็ทำเป็นส่วนของทรายล้างให้นะคะแล้วก็ทำหลังคาโรงจอดรถเนี่ยจอดรถในที่ร่มได้
จอดในค่ะอันนี้ทำเพิ่มให้ค่ะ
ตัดเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะปูด้วยพื้นแกรนิโต้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบค่ะแล้วก็ทำเป็นไฟดาวไลท์นะคะ
ตัวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะตกแต่งด้วยเหมือนมีเป็นกระจกเนาะออกมองออกไปเป็นหน้าต่างทำให้บ้านดูโปร่งนะคะ
ใช่ ค่ะทำให้ ใช่
ไม่ดูอึดอัดจนเกินไป
ค่ะแล้วก็ได้แสงธรรมชาติอ่าบางทีอยู่กลางวงกลางวันอะไรก็ไม่ต้องเปิดไฟนะคะก็ใช้แสงธรรมชาติตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวค่ะแล้วก็ปูพื้นกระเบื้องให้ใหม่นะคะทำเคาน์เตอร์ครัวให้ค่ะทำบานตู้ให้ปิดให้มิดชิดนะคะ
อืม ค่ะ
top ด้วยหินแกรนิตสีดำเนาะอ่า
ใช่สำหรับใครที่แบบกังวลในการทำอาหารนี่ก็เปิดประตูออกไปได้เลยเพราะว่าหลังบ้านเราไม่ชนใคร
ใช่
ใช่ค่ะ
มีควันมีอะไรก็เต็มที่ค่ะ
ควันนี่ก็เปิดหน้าต่างตรงนั้นออกไปได้เลยนะคะ
ใช
อ่าใช่ห้องน้ำนะคะก็เปลี่ยนเฟอร์นิเอ่อสุขภัณฑ์ให้ใหม่
พี่นุ่น่ สุขภัณฑ์ให้ใหม่นะคะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเข้าไปดู master อันนี้เป็นห้อง
ค่ะ
master นะคะ
โอเคอันนี้ก็เป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหน้า
ห้องมาสเตอร์นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือข้างๆห้องน้ำค่ะจะมีเหมือนอีกห้องห้องหนึ่งเข้าไปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกห้องนึงแหละแต่ว่าเป็นห้องขนาดขนาดย่อยนิดนึงอาจจะทำเป็นโซนของห้องพระก็ได้
ค่ะ
อืม
อ่าอันนี้ก็คือทางเจ้าของเดิมเขาก็คือมีกั้นปิดประตูให้แล้วเรียบร้อยอันนี้ห้องนอนที่สองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ห้องนอนก็จะปูด้วยลามิเนตนะคะ
ตัวหลังบ้านหลังนี้ค่ะจะอยู่ใกล้กับส่วนกลางด้วย
อืม
อ๋อ
อ่า
สะดวกมาก
ถือว่าไปมาสะดวกนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ในโครงการเนี่ยก็คือมีส่วนของสนามบาสอะไรให้ด้วยนะคะก็ถ้าลูกบ้านเนี่ยชอบเล่นบาสหรือว่ามีสมาชิกที่แบบชอบเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถติดต่อกับทางนิติเนี่ยเพื่อแจ้งขอแบบ
ค่ะ
เอ่อใช้ลานสนามตรงนี้ได้เลย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ